สวัสดีครับสำหรับวันนี้เทวัญ สรรหาก็มี ข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับผู้ถือบัตรคนจน นะครับจะได้รับเงินเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องลงทะเบียน นะครับในเว็บไซต์เราชนะ แล้วก็รอลุ้นวันนี้นะครับ19 มกราคม นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับก็ เลยอยากจะมาสอนวิธีกดเงิน จากบัตรคนจนนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับเพราะว่าเป็นปัญหาที่ทุกคนอยากรู้มากนะครับ สำหรับวิธีกดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ให้เราไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่มีสีเทาๆลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับเข้าไปนะครับแล้วก็กดรหัส6หลัก แล้วพยายาม จำรหัสให้ได้นะครับไม่งั้นก็จะโดนยึดบัตรนะครับ เมื่อเข้าหน้าเมนูนะครับก็ให้กดปุ่มที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามลูกศรที่ชี้ไว้ให้นะครับ และต่อมาก็คือเป็นการกดขอดูยอดเงินคงเหลือนะครับ เพื่อตรวจสอบว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือยังนะครับ หรือมียอดเงินที่สามารถกดได้เท่าไหร่นะครับก็ จะดูที่หน้าจอนะครับยอดเงินคงเหลือตามลูกศรสีแดงนะครับ และต่อมาก็ระบบก็จะถามว่าท่านต้องการ บริการอื่นหรือไม่ หากต้องการถอนเงินนะครับก็ให้กดปุ่ม ต้องการนะครับ ต่อมาท่านก็จะให้ท่านกลับมาที่หน้าจอเมนูนะครับ เพื่อ มากด ที่ปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มถอนเงิน นะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวเลขเข้าไปว่าเราถอน จะต้องถอนเท่าไหร่ นะครับ ใส่ตัวเลขเสร็จแล้วก็ กดถูกต้องนะครับแล้วก็รอรับเงิน นะครับ ถ้าเรากด 3,500 เลยแล้วก็ได้ 3,500 บาทเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ